พบและสัมผัสกับมหากาพย์ละครครั้งยิ่งใหญ่ เรตติ้งกระฉูด จากคณะลูกเสือเนตรนารี ชั้นป.5/1 ขอนำเสนอละครสะท้อนปัญหาชีวิตของเด็กน้อยในสังคมปัจจุบัน ขอเชิญรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้
ครูเพชรรัตน์กำกับการแสดง
ณหมู่บ้านอึงยืน มีแม่ลูกคู่หนึ่งเฮ็ดอาชีพขายปลาแดกอึงอยู่ในตลาดประจำหมู่บ้าน แม่ค้าขายปลาแดกอึงชื่อว่ายายใส มีลูกสาวชื่อว่าวึง วึงเป็นเด็กน้อยเรียนดี มีมารยาทเรียบร้อย นิสัยน่ารักไผไผก็ชื่นชม อิจฉายายใสที่มีลูกดีๆคือวึง วึงกำลังเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งวึงก็สามารถสอบได้ในระดับมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงเฮ็ดให้วึงต้องเดินทางพลัดออกจากอ้อมกอดของแม่ เพื่อไปเรียนต่อในเมืองหลวง
แม่
รวยเนาะขายปลาแดก
วึงไปก่อนเด้อ วึงสิตั้งใจเรียนให้จบ แม่สิได้สำบาย วึงฮักแม่เด้อ
โอ้ยบ่ต้องมาเรียนดอกขายปลาแดกก็รวยแล้วนี่
อีเบิ่ง
ส่วนยายใสก็ตั้งหน้าตั้งตาขายปลาแดกอึงส่งเสียวึงเรียน ในขณะที่วึงมาเรียนในเมืองหลวง เด็กน้อยบ้านนอกคนหนึ่งบ่ฮู้จักไผบ่มีไผคบ จึงจำเป็นต้องหาหมู่ทันใดนั้นวึงก็มาเจอกับไฮโซสามคน ที่มีชื่อว่า
เป็นอีหลี
เมี่ยงเจิด กุชชี มิสซีรี
อีอันนี้
ที่ทั้งสวยและแต่งตัวดูดีหรูหราไฮโซ จึงเฮ็ดให้เบิงอยากเป็นหมู่กับสามคนนั้น เบิงจึงตัดสินใจย่างเข้าไปหาสามคนนั้น แล้วเว้าว่า
สวัสดี
ฉันขอเป็นเพื่อนกับพวกเธอได้ไหม
หยีไม่ได้อ่ะก็ดูการแต่งตัวของเธอสิมันนอกมันนอก
ถอดออก
ไร้รสนิยม ไม่เหมือนพวกฉันหรูหราไฮโซ
ที่เดียว
ดูกระเป๋าของฉันสิ ส่งตรงจากปารีส
ของฉันก็หลุยติงตอง ซื้อมาจากฝรั่งเศส
แล้วดูกระเป๋าที่เธอใช้สิมันนอกมันนอก
บ่มีก็ว่ามี
แต่ถ้าเธออยากเป็นเพื่อนกับพวกเราจริงๆ เธอต้องทำตัวให้เหมือนกับพวกเรา แต่งตัวดีใช้ของแบรนด์เนม เธอทำได้ไหมล่ะ ฉันทำได้ โอเค
ขายปลาแดกกัน
เราเธอเป็นเพื่อนปาปาพวกเราไปช้อปปิ้งกันเถอะ
เบิ่งไว้คู่สิงเลย
ผู้นี้มาจากเล่นค่ำเลย
วึงใช้ชีวิตอยู่กับคุณหนูไฮโซ เฮ็ดให้วึงลืมรากเหง้าของเจ้าของ วึงเริ่มใส่ของแบรนด์เนม กินข้าวบนห้าง ใส่เงินอย่างฟุ่มเฟือย เข้าผับเที่ยวบาร์การเรียนตกต่ำนี่พวกแกฉันว่าพวกเราไปเที่ยวกันดีไหม แต่ว่าเราไปเที่ยวที่ไหนกันดีอ่ะ
โล่งเบียร์
ฉันว่าไปต่างประเทศดีกว่าไหม
ฉันว่าไปกระบี่ดีกว่า ฝรั่งเยอะดี
แต่ฉันว่าไปเที่ยวหัวหินก็เลิศนะ โอเค งั้นพวกเราไปกัน
เฮ้ยอีเจย
เที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
เอา เบิ่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่มันแต่ละคนนะมัน เป็นอีหลีนะแม่
ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงต้องหัวออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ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  ตัวพี่ชอบกินตับเด็กพี่ชอบให้เด็กกินตับกินตับมาตั้งแต่เด็กให้แร่ธาตุเหล็กน้องคงเข้าใจของหวานของมันของเขาไม่เอาไม่เอาพี่สะบัดก้นใส่ถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายก่อนนอนเครื่องได้ต้องได้กินตับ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  ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 
แรกแล้วกูจะลวกกิน
เดี๋ยวพวกแกรอฉันอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ ฉันโทรขอตังค์แม่ฉันก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล อีแม่ โอนเงินมาให้ข่อยแน่สิได้จ่ายค่าเทอมค่าหอ
เอาไปท่านใจกับประแดกอยู่
แม่บ่ทันได้มีเลยลูกหล้า ช่วงนี้ปลาแดกอึ่งขายบ่ดี
โอ้ยโอ้ยโทรไปยามใดก็ว่าบ่มีเงิน ค่าเทอมนั่นสิได้จ่ายยามใด สิได้จ่ายยามใดล่ะ
สิ้นปี
จะแม่นทุกข์จะแม่นยาก อารมณ์เสีย
เมื่อวึงได้ยินจังสันเฮ็ดให้วึงฮ้อนอกฮ้อนใจ จึงต้องฟ้าวกลับบ้านไปขอเงินนำแม่ พร้อมกับพาเพื่อนๆติดต่อยหอยตามไปด้วย
คือว่าเคลียร์กันไปโหลด
ว้าย บ้านแกทำไมบ้านนอกอย่างนี้ เหม็นหยะแหยง
เออน่ะ พวกแกทนหน่อยนะ รีบๆเดินเถอะ นี่ พวกแกรอฉันอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ แม่ เอาเงินมาเดี๋ยวนี้ด่วนด่วนวึงเฝ้า
แม่บ่มีดอกลูกหล้า มื้อนี้ขายของยากยาก ปลาแดกอึ่งขายหมดมื้อได้เงิน20 บาทลูก
โอ๊ย จะเป็นทุกข์จะเป็นยากย้อนแม่นี่ล่ะเฮ็ดให้วึงขายหน้าขายตาหมู่ถ้าแม่เกิดมารวย วึงก็สิสบายคือจังเขาเจ้า วึงสิกลับกรุงเทพแล้ววึงสร้างแม่ สิบ่มาเหยียบนี่อีกจักเทื่อ
ไปโลด
เชอะไปกันเถอะพวกเรา
ยายใสจึงได้แอบเอากระปุกปลาแดกอึงที่หวึงมากิน ใส่กระเป๋าหวึงขณะที่หวึงและเพื่อนๆล้อรถหวึงและเพื่อนๆก็รู้สึกหิว จึงได้เปลี่ยนกันค้นกระเป๋าเพื่อหาอีหยังกินเฮ็ดให้หวึงเจอกระปุกปลาแดกอึงของแม่ แต่ด้วยความหิวและเงินในกระเป๋าที่มีน้อย จึงเฮ็ดให้หวึงและเพื่อนๆตัดสินใจกินปลาแดกอึงขณะที่กินปลาแดกอึงจึงเฮ็ดให้หวึงคิดฮอดแม่และบุญคุณของแม่ที่ได้ขายปลาแดกอึงส่งเสียเรียนจนให้หวึงจบหวึงจึงฟ้าวแล่นกลับไปหาแม่และกราบขอโทษแม่ที่ได้เฮ็ดบ่ดีลงไป แม่ แม่
โอ้มันเป็นตะเกียดแห้ง
มึงขอโทษมึงจะไม่ได้สี่อีกแล้ว ลูกผิดไปแล้ว
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ ดอกไม้บานย่อมแพ้แว
ต้องแพ้แพ้ คือเมื่อวานนี้เลย